ตาหุตุสเปสตาอาพยาปชาชุ
ก็ไปชมรอบคันกันแล้วนะครับ ก็ย้ำราคากันอีกทีนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 730,000 บาทนะครับ ส่วนสีนะครับก็จะมีสีบรอนซ์เงิน สีดำนะครับ สีส้มแล้วก็สีเทาดำนะครับผม รุ่นนี้พิเศษยังไง เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันตั้งแต่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ 2 ชั้นนะครับ สีโครเมียมมาพร้อมกับในส่วนของตัวหนังสือคำว่า Isuzu นะครับสีโครเมียมเช่นกัน แล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของไฟด้านหน้านะครับ ไฟด้านหน้าก็จะเป็นแบบ Isuzu Vision นะครับ หรือไฟโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับ ข้อดีของไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะเป็นลำแสงสีขาวนะครับ ซึ่งจะเพิ่มแสงสว่างนะครับ ส่องได้ไกลและก็กว้างขึ้นอีกด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับ ก็จะมีในส่วนของไฟ daylight นะครับ หรือว่าไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ ช่วยเพิ่มความหรูหราของรถ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางวันอีกด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟนะครับ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอก ก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัว Space Cab นะครับ ก็จะเป็นแนวนอนนะครับ ถ้าเรามองไกลๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวนี้เลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับ เรามาดูกันที่ล้อกันต่อเลยนะครับ ล้อนะครับจะเป็นในส่วนของล้ออัลลอยนะครับ ก็เป็นก้านถี่นะครับ ส่วนยางนะครับก็จะเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone นะครับผม ในขณะที่ ส่วนเบอร์ยางนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ยางนะครับ 255/65 นะครับผม ส่วนรัศมีวงล้อแม็กตัวนี้นะครับล้ออัลลอยก็จะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับคันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างแบบปีกนกอิสระ 2 ชั้นนะครับ มาพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็โช้คอัพแก๊สอีกด้วยนะครับ โลโก้ครับคำว่า HILANDER นะครับซึ่งจะบ่งบอกความเป็นตัวตนของรถรุ่นนี้เลยนะครับแต่ว่าก็จะไม่มีบอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับก็อย่างรุ่น HILANDER นะครับก็จะมีตั้งแต่รุ่น LDA นะครับรุ่น Z นะครับรุ่น ZP แล้วก็มีในส่วนของตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นกระจกด้านข้างนะครับก็จะเป็น2สีนะครับด้านบนจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ แบบ LED ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมือจับครับมือจับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับในส่วนของเจ้าตัว HILANDER นะครับมือจับจะเป็นสีโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นบันไดข้างนะครับซึ่งเจ้าตัว HILANDER นะครับก็จะมีบันไดข้างทุกตัวเลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของถังเติมน้ำมันนะครับถังเติมเชื้อเพลิงน้ำมันนะครับก็สามารถเติมน้ำมันดีเซล B-Power แล้วก็ B20 ได้ด้วยนะครับส่วนขนาดจุถังนะครับก็อยู่ที่76ลิตรด้วยกันนะครับ ยางหรือว่าล้อด้านหลังนะครับก็จะมีขนาดเท่าเดียวกับล้อด้านหน้าเลยนะครับส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบ แหนบยาวพิเศษนะครับผมแล้วก็โชคอัพแก๊สอีกด้วยนะครับ ตรงท้ายครับ กันชนท้ายครับเราดูด้านข้างกันเลยกันชนท้ายนะครับก็จะเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ซึ่งจะออกแบบให้ลู่ลมนะครับแล้วก็สวยงามอีกด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับก็จะมีการเล่นเส้นสายตรงนี้นะครับเล่นสีดำสีเงิน นะครับ เรามาดูด้านท้ายของรถ HILANDER LDA นะครับถ้าด้านหลังโดยรวมทั้งหมดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบ Duo Sonic นะครับหรือว่าไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับซึ่งลักษณะของ LED นะครับก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยนะครับ สัญลักษณ์คำว่า Isuzu แล้วก็ D-Max นะครับผม กันชนท้ายนะครับก็จะถูกออกแบบให้เป็นชิ้นเดียวกับตัวรถที่ลุงชาว่าไว้เมื่อกี้นะครับแต่การดีไซน์นะครับก็จะมี slope อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ slope ตรงนี้นะครับเพื่อให้ ก้าวง่ายนะครับก้าวขึ้นก้าวลงของรถคันนี้ง่ายยิ่งขึ้น มือจับฝากระบะท้ายนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กล้องมองหลังนะครับแบบ built-in นะครับ ถ้ามองไกลๆก็จะเหมือนไม่มีกล้องนะครับ สัญลักษณ์คำว่า DDI นะครับผมถ้าเป็นรุ่น Z นะครับก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Z อยู่ด้านบนของตัวอักษรคำว่า DDI นะครับ โอเคนี่ก็เป็นช่วงท้ายนะครับด้านท้ายของรถ HILANDER LDA 1.9 คันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 cc 150 แรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับที่รอบเครื่องยนต์ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ โอเคเราดูด้านในกันเลยนะครับIsuzu HILANDER LDA นะครับ รุ่นแคปเปิดได้นะครับแคปนะครับก็จะสามารถเปิดได้กว้างถึง 90 องศาด้วยกันนะครับ ทำให้สะดวกสบายในการก้าวขึ้นก้าวลงของรถคันนี้นะครับก้าวเข้าก้าวออกของรถคันนี้เลยนะครับ ด้านในครับแผงประตูด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ปุ่มควบคุมกระจกนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับกระจกนะครับด้านข้างจะเป็นแบบระบบไฟฟ้า เบาะครับก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับไฟสูงต่ำด้านหน้านะครับสามารถปรับได้4ระดับด้วยกันนะครับ ปุ่มเปิดปิดฝากระโปรงแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ กุญแจครับของรถ HILANDER LDA 1.9 คันนี้นะครับก็จะเป็นกุญแจที่มีรีโมทแล้วนะครับมีให้ด้วยกันทั้งหมด2ดอกนะครับผม พวงมาลัยครับก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมัลติฟังก์ชันก็จะมีปุ่มในส่วนของตรงนี้นะครับควบคุมเครื่องเสียงตรง หน้าจอเลยนะครับสามารถควบคุมได้นะครับรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์หรือว่าเปลี่ยนเพลงได้เลยนะครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้4ระดับนะครับคือปรับขึ้นปรับลงแล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวลุงชาขอเข้าไปในตัวรถกันเลยนะครับ หน้าจอตรงนี้จะเป็นหน้าจอ MID นะครับซึ่งจะบอก แสดงผลนะครับการทำงานของรถคันนี้นะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของบอกรอบเครื่องยนต์นะครับขวามือก็จะเป็นบอกความเร็วของรถคันนี้เวลาเราใช้งานอยู่นะครับส่วนสัญลักษณ์สีส้มสีแดงต่างๆนะครับก็จะเป็นการแสดงผลนะครับการใช้งานของรถคันนี้นะครับด้านบนก็จะเป็นไมล์รถแบบดิจิตอลนะครับรวมไปถึงรถคันนี้ยังมีบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับว่าตอนนี้เราใช้เกียร์อะไรอยู่นะครับ ถุงลมนิรภัยครับก็จะมีอยู่2จุดด้วยกันนะครับก็จะมีตรงพวงมาลัยแล้วก็ด้านข้างผู้โดยสารด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่2จุดด้วยกัน ส่วนไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับคือก้านตรงนี้ด้านขวามือนะครับส่วนในส่วนของไฟตัดไม่ใช่ ที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายมือของลุงชาตรงนี้เลยนะครับ หน้าจอครับก็จะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ จะเป็นระบบสัมผัสนะครับ ส่วนความคมชัดนะครับ ก็จะเป็นความคมชัดระดับ HD เลยนะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ ได้ 2 ระบบนะครับ คือระบบ Android แล้วระบบ iOS ด้วยนะครับ แล้วที่พิเศษกว่านั้นครับ ก็เวลาเราใช้เกียร์ถอยของรถคันนี้นะครับ เจ้า HILANDER LDA คันนี้นะครับ ก็จะมีภาพนะครับบนหน้าจอตรงนี้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับเส้นกะระยะนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน นะครับ เวลาเราถอย นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตำแหน่งของการปรับระบบแอร์ต่างๆนะครับ เกียร์ครับก็จะมีทั้งหมด 6 สปีดนะครับที่มีเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเป็นเกียร์ถอยนะครับ โดยเกียร์ถอยจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์ R นะครับ แล้วเวลาเราใช้งานนะครับ ก็จะมีสลักด้านล่างตรงนี้ให้ยกขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วผลักไปด้านตัว R หรือด้านซ้ายมือสุดนะครับ ก็จะมีสัญญาณเตือน 3 ติดนะครับ แล้วก็จะมีภาพโชว์แบบตรงนี้เลย นะครับ ง่ายสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ การดีไซน์นะครับพวกคอนโซลนะครับหรือว่าแผงประตูด้านข้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนด้านบนครับผนังนะครับก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไฟนะครับ ไฟภายในห้องโดยสาร โอเค ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ รถยนต์ HILANDER Isuzu นะครับ 1.9 นะครับ รุ่น LDA คันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อลุงชานะครับ ผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ หรือไม่งั้นก็โทรมาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ลุงชาทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงชาขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ